สวัสดีครับผมบอลเชียยิ้มนะครับวันนี้ครับผมมีสิรีมาบอกครับนี่คือ i n e ค t m m g i i c Hair นะครับโอ้โหบางทานถามว่าเฮ้ยทำไมแบบไม่ค่อยเห็นทรงผมที่บอลผมงอกหรือว่าผมบางคือผมเป็นคนแบบว่าผมต้องดูแลตลอดนะผมจะเป็นคนเนี้ยบมากในเรื่องทรงผมนะวันนี้ครับ i n e ค s m m g i i c Hair นะครับปิดผมบางผมหงอกคนมีปัญหาผมบางผมงอ คุณลองใช้ตัวนี้เลยอีกพิเิกแฮนด์นี่เป็นสเปรย์ที่ทำจากออร์แกนิกแ้วนะเนี่ยนี่ยเงอะเหรอเนี่ยจะไปงานเนี่ยเงอะเนี่ยมีกลิ่นหอมด้วยนะเป็นออร์แกนิกนี่ยนี่เห็นปะดูดิเนี่ยเหรอเนี่ยต้องงาะด้ยเนี่ยเงาะแล้วเงาะแล้วเนี่ย เนี่ยปิดผมบางเ<อ>นี่ยเห็นป่ะเล่เช็ดดูเซนี่งอกงอกงอกรองนี่และลางออกง่ายละลายไม่ชมพูก็ออกเพราะมนคืนออร์แกนิกนะนะครับดูครับอิงคิสมีจิ้งหางเฉียบโอ้โห <c oughs> แม่งเลย 也不腻，去死得甜。